ต้นพุดมักมีดอกที่ส่งกลิ่นหอมเป็นที่นิยมของผู้ปลูกต้นไม้ทั่วๆไป วันนี้จึงนำเสนอวิธีการปักชำต้นพุดแบบง่ายๆแต่ได้ผล เชิญติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ เริ่มจากการเลือกตัดยอดพุดที่ไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไป เพื่อมาทำการปักชำ เมื่อได้กิ่งยอดพุดตามที่ต้องการแล้ว ก็ใช้กรรไกรตัดเล็มเอาใบออกให้เหลือเพียง สามสี่ ใบเท่านั้นเมื่อริดใบออกเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการปักชำได้เลย โดยจะใช้ขลุ่ยมะพร้าวและแก้วพลาสติกที่เหลือใช้ มาทำการปักชำ โดยที่ไม่ต้องเจาะก้นแก้ว สำหรับขลุ่ยมะพร้าว ควรที่จะนำไปแช่น้ำทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง คืน เพื่อให้สารแทนนินที่อยู่ในขลุ่ยมะพร้าวออกไปเสียก่อน สารแทนนินหรือสารฝาดในขลุ่ยมะพร้าว จะทำให้รากของต้นไม้ไม่แข็งแรง หรืออาจจะทำให้รากนั้นไม่งอกง่ายควรใช้กรรไกรตัดโคนกิ่ง โดยตัดให้ต่ำกว่าใต้ข้อเล็กน้อย เพราะรากของต้นพุดนั้นมักจะออกตามข้อ ใช้ไม้หรือพัสดุเล็กๆ ปักนำร่อง โดยเว้นก้นแก้วขึ้นมา สองถึงสาม เซน เพื่อให้รากพุดเดินได้สะดวกควรกดขลุ่ยมะพร้าวให้แน่นพอสมควร ขลุ่ยมะพร้าวที่ใช้ก็ควรให้ชุ่มน้ำแบบพอดี ไม่แห้ง และแฉะจนเกินไป หากแฉะจนเกินไป รากของพุดนั้นก็จะไม่สามารถออกมาได้ จากนี้ก็ใช้ถุงพลาสติกคลุม โดยใช้ยางหนังสติ๊กรัดปากแก้วเอาไว้แล้วนำแก้วที่ปักชำไปเก็บไว้ในที่ร่ม หรือนำไปเก็บไว้ที่มีแสงแดดเพียงเล็กน้อยก็ได้ จากนั้นก็เฝ้ารอให้เวลาผ่านไป สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน รากของต้นพุดก็จะออกมาให้เห็นได้อย่างชัดเจน วิธีการปักชำต้นพุดนั้นมีหลายวิธี และวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายๆ ใครๆก็สามารถทำได้ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ